ครับวันนี้เราจะมาตรวจ atk ง่ายๆกันนะครับ จะมีอยู่สี่อย่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดตรวจ ก้านแหย่ แล้วก็น้ำยานะครับ อันนี้หลอดใส่น้ำยานะครับ ก็เริ่มขั้นตอนแรกเลยนะครับ บีบน้ำยาใส่หลอด นี่นะครับจะมีน้ำยาอยู่ที่ก้นหลอดนะครับ ต่อไปก็ ที่ใส่น้ำยานะครับ อันนี้จะเป็นชุดตรวจนะครับ ชุดตรวจก็จะมีนะครับตัว C ตัว T นะครับ เราก็มาเริ่มขั้นตอนการตรวจกันเลย อันนี้นะครับก็จะมีก้านตรวจนะครับ ใช้สำหรับแหย่จมูกนะครับ อันนี้เราก็ฉีกก้านตรวจออกมานะครับ อันนี้เวลาแหย่ ก็จะมีขีดอยู่นะครับ อันนี้เราก็จะแหย่ถึงประมาณนี้นะครับ แล้วก็หมุน ทั้งหมดห้ารอบนะครับ แล้วก็แช่ไว้สิบวินาทีนะครับ มาเริ่ม แหย่ได้เลยนะครับ แหย่ง่ายๆ
นี่ค่ะ โอเคทำได้ หนึ่งหนึ่งสองสองสามสามสี่สี่ห้าห้าค้างไว้ค่ะ หนึ่งหนึ่งสองสองสามสามสี่สี่ห้าห้าหกเจ็ดเจ็ดแปดแปดเก้าเก้าสิบสิบเอาออกได้ค่ะ
พอแหย่เสร็จนะครับ เราก็มาแช่น้ำยาอีกสิบวินาทีนะครับ หนึ่งหนึ่งสองสองสามสามสี่สี่ห้าห้าหกหกเจ็ดเจ็ดแปดแปดเก้าเก้าสิบสิบนะครับ อันนี้เป็นการแหย่แล้วก็ตรวจเองง่ายๆนะครับ เพราะว่าบางทีเราให้คนอื่นตรวจเราก็ ไม่รู้ว่าเสี่ยงไม่เสี่ยงนะครับ ก็ตรวจเองง่ายๆนะครับ แล้วก็หยอด หยดน้ำยาไปที่ชุดตรวจนะครับสามหยดนะครับ หนึ่งสองสามนะครับ นี่ก็รอผลตรวจขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตรวจง่ายๆนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จขั้นตอนนะครับ ทีนี้ก็รอ อีกใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีนะครับ เพื่อจะดูผลตรวจนะครับ ตอนนี้น้ำยาก็จะเริ่มไล่ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะขึ้น ถ้า C ก็ปกตินะครับ ถ้าขึ้นขึ้นสองขีดก็ ผลเป็นบวกนะครับ แล้วก็ต้องไปที่โรงพยาบาลนะครับ ตอนนี้เราก็ มาลุ้นกันนะครับ แต่คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าดูแล สุขภาพค่อนข้างดี โอเคนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ มาดู